จุลินทรีย์ข้าวแฉะถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำข้าวแฉะลงไปแช่กับน้ำก่อนนะครับ ใส่ข้าวแฉะลงไปในภาชนะที่เราจะทำการแช่ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไป เติมน้ำเสร็จให้เราคนข้าวนิดนึงเพื่อที่จะให้น้ำที่อยู่ในข้าวออกมาละลายกับน้ำเปล่าให้ดีที่สุด เมื่อเราคนเสร็จเราก็จะแช่ ห้าถึงสิบ นาที หลังจากที่เราแช่เป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีแล้ว เราก็จะรินเอาส่วนที่เป็นน้ำ ต่อจากนั้นเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปช่วยในเรื่องของการขยายตัวของจุลินทรีย์ ตามด้วยนมเปรี้ยว จากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้น้ำตาลละลาย หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ในขั้นตอนการดูแลรักษาเราจะทำการหมักไว้เจ็ดวัน เก็บไว้ในที่ร่ม แล้วก็คอยเปิดฝาเกลียวออกบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดการระบายอากาศ หมักครบเจ็ดวันแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ ถ้าเกิดเรายังใช้ไม่หมดเก็บไว้ใช้งานต่อไปจนกว่าจะถึงหกเดือน